เพื่อนๆขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านสวน Thanonpat ก่อนจะมืดจะค่ำนะคะ เรารีบกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำมากเลย เพราะว่าเมื่อกี้ไปแอบดูมานะคะ เจอศัตรูตัวร้ายนะคะ มันกำลังกัดกินใบ อ่ะ ศัตรูตัวร้ายนะคะ ที่มันกำลังกัดกินใบนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ มันก็จะมีศัตรูค่ะ ที่จะมาทำลายใบน้องเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะจัดการมันนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆกัปตันเมทาบิวนะคะ ตัวนี้ค่ะ เก็บกัปตันเมทาบิวตัวนี้ค่ะ จะช่วยนะคะ ในเรื่องของการกำจัดนะคะ พวกเพลี้ยนะคะ พวกหนอนนะคะ พวกศัตรูค่ะ ที่มันกินใบนะคะ เนี่ยตัวนี้นะเป็นอินทรีย์วัตถุ ตัวนี้เป็นอินทรีย์นะปลอดภัยเดี๋ยวเราจะจัดการกันเลยก่อนที่จะมืดจะค่ำนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่สองช้อนนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะสองช้อนน้ำยี่สิบลิตรจัดค่ะ ก่อนที่มันจะมืดนะคะ เพื่อนๆอ่ะไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไปทำอาชีพอื่นมา เราไป ส่งผลิตภัณฑ์นะคะ ความงามเพราะว่าเก่งมีหลายอาชีพนะคะ เพื่อนๆมีหลายอาชีพอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เนี่ยค่ะ ตัวเมทาเนี่ยค่ะเมทาบิวเนี่ยค่ะบิวเรียนะคะสองช้อนนะคะ เพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะไปกำจัดนะคะสองช้อนใส่น้ำเนี่ยค่ะหนึ่งถังนะคะยี่สิบลิตรนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยใส่สองช้อนเลย อ่ะ แล้วก็ใส่รวมไปกับตัวน้ำหมักเนาะไหนๆเราก็ป้องกันแล้วเราก็ให้น้ำหมักไปด้วยในตัวนะคะ เพราะว่าเอ่อน้ำหมักตัวนี้ค่ะ มันไม่มีมันไม่มีผลอะไร ยิ่งใส่อะค่ะ มันก็จะให้ใบอะค่ะทำงานได้ดีนี่นะคะ น้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพอ่านี่นะคะ ใส่ไป แล้วก็ก่อนที่จะมืดจะค่ำนี่นะคะสองฝา อ่ะสองฝา แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เพื่อนๆก่อนที่จะมืดจัดการสักหนึ่งถัง อ่ะนี่ค่ะ น้ำหมักนะคะ น้ำหมักที่ใช้เลี้ยงนะคะ น้องผลไม้ที่บ้านสวนนี้ค่ะ รสชาติดีขนาดนะคะ ดีนะคะ สีนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้ค่ะ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยหนึ่งถังนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็เรายังมีนะคะ ตัวนะคะกับจันอ่าตัวนี้นะคะเขาเรียกกัปตันเมทาบิวนะคะอ่าตัวนี้ค่ะ ช่วยกำจัดนะคะศัตรูนะคะ พวกแมงนะคะ กัดกินใบค่ะ ตัวนี้นะคะ พวกแมงพวกเพลี้ยต่างๆ นี่ใช้ได้เลยค่ะ เราใช้กันเป็นประจำนะคะ แล้วก็เราใส่เข้าไปในถังเนี่ยค่ะ น้ำอะค่ะยี่สิบลิตรนี่ นะคะ เก่งเอาถังนี้นะ แล้วเราก็จะคนนะคะ ให้มันเข้ากัน เพราะว่าเมื่อกี้ไปเดินดูมานะคะ เราก็เจอศัตรูค่ะ ตัวร้ายค่ะกำลังกัดกินใบเลย แล้วเราต้องใช้เนี่ยค่ะ หลังสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าน้องอะค่ะ ผลไม้หรือว่าน้องเรียนนะคะ เขาจะเปิดปากใบนะคะ ช่วงประมาณหลังสี่โมงนะคะ ถ้าเราอะค่ะ ใช้ในช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะ มันก็ไม่แนะนำนะคะ เราจะใช้หลังสี่โมงเย็นขึ้นไปค่ะ เพราะว่าพวกแมลงพวกนี้ค่ะ กัดกินใบมันจะมาในช่วงตัวตอนเย็นๆนะคะ เพื่อนๆโพเพโพเพค่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นตามตาเลยนะคะ เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะใช้เนี่ยน้ำตัวนี้นะคะ คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฉีดก่อน
เนโต้วานิลาแค่ฉีดก็ฉุดไม่อยู่เพิ่มท็อปปิ้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์คอนเนตโต้
ก่อนจะมืดจะค่ำค่ะเอาสักหนึ่งถังนะคะเพื่อนๆ
เลือกง่าย เพราะที่ Shopee รีวิวแน่นมีของตรงใจในของตรงปก
นี่ค่ะคนนะคะ
ซื้อเลยที่
คนให้เข้ากัน นี่คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ปุ๊บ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 คนให้เข้ากันค่ะ คนให้แตก อ่ะ พอคนให้แตกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถังนี้ค่ะ ก็จะเป็นถังเนี่ยค่ะ เป็นถังชาร์จแบตเนาะ แล้วก็ เออเราก็จะเอาไปเท่าที่เอาไปไหวนะ เอาไปเท่าที่เอาไปไหวนะคะ เพื่อนๆ เราเอาไปหิ้วไปไม่ไหวอะค่ะ รีบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะตวงไปใส่ไปหนึ่งถัง ช้าจัง แต่มันหนักอะยกไม่ไหวอะยกไม่ไหวก็เทไปอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนจะมืดเนาะเพื่อนๆ เราไปกำจัดนะคะศัตรูนะคะศัตรูแมงนะคะ หนอนนะคะ มันกินใบค่ะ เมื่อกี้ไปดูมา แล้วก็ก่อนที่เออเขาอะค่ะ จะวางไข่เนาะ เป็นที่เพาะนะคะ ในเรื่องของเอ่อแมงต่างๆ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราไปจัดการกันเลยเนาะ
Yeah, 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 yeah. What if God was one of us?
อ่ะ เทไปเลย
Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way.
อุ้ย อ่ะ เอาไปเท่าที่เอาไปไหวค่ะเพื่อนๆคะ นี่เนาะ ปิดฝาแล้วก็ไปกันเลย ก่อนจะมืด ใส่ถุงมืออีกข้างเนาะ หิ้วไปเจ็บมือ อ้าว ไป let's go หิ้วไปเนาะเพื่อนๆ สะพายไม่ไหว
What would it look like
อ้าว ไปค่ะ ไปฉีดนะคะ เอาแมงนะคะ ที่มันกัดกินใบค่ะ เราหิ้วกันไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราหิ้ว เราหิ้วกันไป เอาไปเท่าที่เอาไปไหวเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ น้องๆนะคะ ผลไม้นะคะ เขาเป็นไม้ยืนต้นเนาะ เขาจะเปิดปากใบเนี่ย รับสารอาหารพวกนี้ได้เนี่ย ช่วงประมาณหลังสี่โมงเย็น อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ แล้วก็เก่งจะใช้แบบนี้ค่ะ ที่บ้านสวนนะคะ เป็นประจำนะคะ นี่นะคะ ต้นน้องเรียนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีศัตรูตัวร้ายนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ศัตรูตัวร้ายตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันกำลังกินเนาะ แล้วก็จะมีนะคะ มันวางไข่ นี่ ตัวนี้นะคะ มันวางไข่ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการฉีดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเก่งจะฉีดเนาะเพื่อนๆ เก่งก็จะกำจัดนะ อ้าว จัดการ เดี๋ยวดูดิที่เขี่ยเมื่อกี้นี้ เขี่ยก่อนเนาะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะ เนี่ยมันกำลังมาเพาะไข่เลย แล้วก็อีหนอนเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆมันกำลังแบบว่าเห็นไหมเลื้อยยุ่ยเยี้ยเลยเราก็จัดการเลยนะคะ อ้าวไป เสร็จแล้วนะคะหนึ่งต้นเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเป็นวิธีนะคะของเก่งค่ะซึ่งเก่งอะค่ะใช้ประจำนะคะสำหรับน้องๆเรียนนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวนผสมผลไม้ยืนต้นด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูเก่งอีกต้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเก่งจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้นะคะก็ เอ่อ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะซึ่งเขาก็เอ่อเก่งปลูกเพิ่มเติมไว้นะคะ ต้นนี้ค่ะก็จะเป็นน้องหมอนทองเนาะ อุ้ย อ่ะต้นนี้นะเก่งปลูกปลูกไว้นะคะขั้นกลางระหว่างน้องหลังนะ เดี๋ยวเราก็จะมาฉีดกันนะคะป้องกันไว้นะศัตรูนะคะกัดกินใบนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะการดูแลนะคะน้องๆนะคะของที่บ้านสวนเราเราก็จะดูแลกันแบบนี้แล้วก็น้องทุเรียนนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่าละเอียดอ่อน อ่ะเนี่ยค่ะต้นน้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดการนะคะ อ่ะอีกต้นหนึ่ง อ่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การดูแลค่ะเอ่อสวนนะคะ ก็มีเทคนิคนะคะ ง่ายๆนะคะ ตามวิธีของเก่ง วันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบสวนนะคะ ผลไม้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยด้วยนะคะ จะได้ไม่รับรับชมนะคะ จะได้รับชมในคลิปต่อไปของเก่งนะคะ เพื่อนๆโอเค วันนี้เก่งก็ต้อง ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ